กันแดดงบ 1 ใบเทาเลือกตัวไหนดีคะ ระหว่าง Her Highness หรือว่า Supergoop
Supergoop แน่นอนค่ะ
Supergoop หรือว่า Anessa
Anessa ค่ะ
Anessa หรือว่า Heliocare
Anessa รุ่นที่เป็น sensitive เนาะกับ Heliocare Gel Oil Free จริงๆดีทั้งคู่นะคะ แต่ว่าไม่ชอบกลิ่น Heliocare เรียก Anessa ค่ะ
Anessa หรือว่า Elixir
โห ดีทั้งคู่ Elixir เนื้อดีมากนะ ใครไม่เคยใช้เนื้อเบามากค่ะ ถ้าเป็น everyday use ยกให้ Elixir ค่ะ
Elixir หรือว่า Eucerin
ดีทั้งคู่เหมือนกัน Eucerin Hydro Protect เนาะให้ Elixir ค่ะ
Elixir หรือว่า Isdin
โห Isdin แน่นอนอยู่แล้ว Isdin คือกันแดดตัวโปรดค่ะ Isdin ตัว Fusion Water เนื้อดีมาก กันแดดดีมาก
Isdin หรือว่า La Roche-Posay
La Roche UVMune 400 ใช่ไหม อันนี้คือตัวแม่เรื่องกันแดดอยู่แล้ว จริงๆเลือกทั้งคู่นะ ถ้าเป็น Isdin จะใช้ everyday use ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว La Roche-Posay ก็คือใช้วันออกแดดจัดหรือว่าโดนน้ำกิจกรรมกลางแจ้ง